ท่าฤาษีดัดตน ท่าที่หนึ่ง ท่านวดบริเวณกล้ามเนื้อใบหน้า ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิลำตัวตรง ประโยชน์ ช่วยบริหารกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า ท่าเสยผม ใช้ปลายนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง กดขอบกระบอกตาบนทั้งสองข้างพร้อมๆกัน ค่อยๆกดพร้อมกับเลื่อนนิ้วมือทั้งสามนิ้ว เรื่อยขึ้นไปบนศีรษะ ต่อเนื่องไปจนถึงท้ายทอย ในท่าเสยผม ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าทาแป้ง ใช้นิ้วกลางทั้งสองข้างกดด้านข้างดั้งจมูกพร้อมกัน ค่อยๆกดพร้อมกับเลื่อนนิ้วขึ้นไปจนถึงหน้าผาก โดยใช้ปลายนิ้วกลางจรดกันที่กลางหน้าผาก จากนั้นลูบมือทั้งสองข้างไปทางหางคิ้ว ผ่านแก้ม ต่อเนื่องไปจนถึงคาง ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าเช็ดปาก ใช้ฝ่ามือซ้ายวางทาบบนปาก โดยให้ปลายนิ้วก้อยวางอยู่ที่ปลายติ่งหูข้างขวา ลากมือมายังด้านซ้ายพร้อมกับเม้มริมฝีปาก โดยให้ฝ่ามือกดแนบสนิทขณะทำ สลับเป็นมือขวา ทำซ้ำข้างละสิบครั้ง ท่าเช็ดคาง ใช้หลังมือซ้ายวางทาบใต้คาง โดยให้ปลายนิ้วอยู่ที่ติ่งหูขวา ลากมือตั้งแต่ติ่งหูขวาไปตามคาง จนถึงใต้หูซ้าย โดยให้หลังมือกดแนบสนิทระหว่างทำ สลับมือทำแบบเดียวกัน ทำซ้ำข้างละสิบครั้ง ท่ากดใต้คาง ใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างกดตรงกลางคาง โดยให้ปลายนิ้วหัวแม่มือตั้งฉากกับคาง ก้มหน้าเล็กน้อยเพื่อต้านนิ้วมือ ใช้แรงกดพอสมควรนิ่งสักครู่นับ หนึ่งถึงสิบ ในใจ เลื่อนจุดให้ทั่วบริเวณใต้คาง โดยเลื่อนทีละนิ้วมือ ทำซ้ำ ห้าครั้ง ท่าถูหน้าหูและหลังหู ใช้นิ้วชี้และนิ้วนางทั้งสองข้างคีบหูหลวมๆ โดยให้ฝ่ามือแนบกับแก้ม ถูนิ้วมือขึ้นลงแรงๆ เป็นนับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้ง ท่าตบท้ายทอย ใช้ส้นมือทั้งสองข้างปิดหูไว้ โดยให้ปลายมือทั้งสองข้างวางบริเวณท้ายทอย ปลายนิ้วกลางจรดกัน กระดกนิ้วมือขึ้นสองข้างให้มากที่สุด แล้วตบที่ท้ายทอยพร้อมกันโดยไม่ยกฝ่ามือ ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าที่สอง ท่าแก้ลมข้อมือและลมในลำลึง ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิพนมมือในท่าเทพพนม โดยให้มือที่พนมตั้งอยู่ห่างจากหน้าอก แขนตั้งฉากกับลำตัว ประโยชน์ แก้ลมในข้อมือและแก้ลมในลำลึง เป็นการบริหารข้อมือ ท่าบริหาร ใช้มือด้านซ้ายดันมือขวา มือขวาต้านแรงมือซ้าย พร้อมกับดัดปลายนิ้วให้โน้มไปตรงข้าม ในขณะดันมือ ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด กลั้นลมหายใจ แขม่วท้องขมิบก้นไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับค่อยๆคลายมือ กลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำสลับกันระหว่างมือซ้ายกับมือขวา ข้างละ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สาม ท่าแก้ปวดท้องและข้อเท้า และแก้ลมปวดศีรษะ ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิ มือทั้งสองข้างประสานกันประมาณระดับลิ้นปี่ ประโยชน์ แก้ลมปวดศีรษะ ปวดท้องและข้อเท้า เมื่อฝึกท่านี้ต่อเนื่องกัน จะทำให้การเคลื่อนไหวของข้อไหล่ได้ดีขึ้น ส่งผลให้การไหลเวียนของเลือดไปที่ศีรษะและแขนดีขึ้น ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับค่อยๆชูมือขึ้นเหนือศีรษะ แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงแนบชิดใบหู กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับดัดมือที่ประสานกันเหนือศีรษะให้หงายขึ้น ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับค่อยๆวาดมือทั้งสองข้างออกจากกันทางด้านหลัง ค่อยๆงอแขนกำหมัดมาวางไว้ที่บั้นเอวทั้งสองข้าง ใช้กำปั้นกดบริเวณเอวทั้งสองข้างขณะกด สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับกดเน้น ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับคลายการกดกำปั้น เลื่อนตำแหน่งที่กดไปทางกลางหลังทีละน้อย จนกำปั้นชิดกันที่บริเวณกลางบั้นเอว ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สี่ ท่าแก้ลมเจ็บศีรษะและตามัว และแก้เกียด ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิ มือทั้งสองข้างประสานกันประมาณระดับลิ้นปี่ ประโยชน์ แก้ลมเจ็บศีรษะและตามัว ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับเหยียดแขนดัดให้ฝ่ามือยื่นไปทางด้านซ้ายให้มากที่สุด โดยให้ลำตัวตรง หน้าตรง แขนตึง กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับงอแขนทั้งสองข้างกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำเช่นเดิม แต่เปลี่ยนให้แขน ดัดไปทางด้านขวา ทำซ้ำเช่นเดิม แต่เปลี่ยนให้เหยียดแขนดัดให้ฝ่ามือยื่นไปทางด้านหน้า ทำซ้ำเช่นเดิม แต่เปลี่ยนเป็นเหยียดแขนตัดให้ชูขึ้นเหนือศีรษะ แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงแนบชิดใบหู ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับลดแขนลงให้มือทั้งสองข้างพักไว้ที่ศีรษะ ในลักษณะหงายมือ แล้วค่อยๆลดมือลงมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำซ้ำใหม่ โดยเหยียดแขนไปทางด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้า และด้านบนตามลำดับ นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่ห้า ท่าแก้แขนขัดและแก้ขัดแขน ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิ ลำตัวตรง ยกศอกข้างซ้ายให้ตั้งฉากกับลำตัว โดยให้ฝ่ามือวางไว้แนบแก้มซ้าย มือข้างขวากุมใต้ศอกซ้ายที่ตั้งขึ้น ประโยชน์ แก้ขัดแขน แขนขัด ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับใช้มือขวาที่กุมศอก ดึงข้อศอกซ้ายมาทางด้านขวาให้มากที่สุด ขณะดึงข้อศอก ฝ่ามือข้างที่จะตั้งศอกจะถูกดึงให้ไหลไปตามแนวคาง กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับปล่อยมือให้กลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำเช่นเดิม แต่เปลี่ยนจากมือซ้ายเป็นมือขวา เริ่มต้นทำซ้ำใหม่สลับซ้ายและขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่หก ท่าแก้กล่อนและแก้เข่าขัด ท่าเตรียม นั่งเหยียดขาทั้งสองข้าง เท้าชิดกัน มือทั้งสองข้างวางไว้บริเวณหน้าขา หน้าตรง หลังตรง ประโยชน์ แก้กล่อนกระษัย แก้ขัดเข่า เป็นการบริหารบริเวณเข่า หลัง เอว ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับใช้มือทั้งสองข้างนวดตั้งแต่ต้นขา ต่อเนื่องไปจนถึงปลายเท้า ใช้มือจับปลายเท้า และก้มหน้าให้มากที่สุด กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับคลายมือจากปลายเท้า นวดจากข้อเท้ากลับมาจนถึงต้นขา แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำซ้ำจนครบ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่เจ็ด ท่าแก้กล่อนปัตคาดและแก้เส้นมหาสนุกระงับ ท่าเตรียม นั่งเหยียดขาซ้ายให้เฉียงออกไปทางด้านซ้าย งอเข่าขวาให้ฝ่าเท้าชิดต้นขาซ้าย กำหมัดทั้งสองข้างให้ขนานกันไว้ที่ระดับอก โดยให้ห่างจากอก ประโยชน์ แก้กล่อนปัตคาดและแก้เส้นมหาสนุกระงับ ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยื่นกำปั้นซ้ายเหยียดออกไปทางปลายเท้าซ้าย หันหน้าไปตามกำปั้นในลักษณะเล็งเป้าหมาย ดึงกำปั้นและศอกข้างขวาไปทางด้านหลังให้เต็มที่จนรู้สึกตึง สะบักและหลัง กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับเปลี่ยนกลับมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำซ้ำใหม่ แต่เปลี่ยนเป็นเหยียดขาขวาและกำปั้นขวา ทำสลับกันซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่แปด ท่าแก้ลมในแขน ท่าเตรียม นั่งชันเข่าซ้ายขึ้น ขาขวาสอดใต้ขาซ้าย จากนั้นเหยียดแขนทั้งสองข้างให้ตรง กระดกข้อมือซ้ายขึ้น แล้วใช้มือขวาจับที่บริเวณฝ่ามือซ้าย ประโยชน์ แก้ลมในแขน ข้อมือและนิ้ว ช่วยให้แขน ข้อมือและนิ้วแข็งแรง ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับออกแรงดันมือข้างซ้ายที่ยื่นออกไป ต้านกับการดึงบริเวณนิ้วมือข้างขวาเข้าหาตัว โดยแขนทั้งสองข้างเหยียดตึง กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับปล่อยมือที่จับไว้ กางนิ้วมือข้างซ้ายที่ยื่นออกมาให้เต็มที่ กรีดนิ้วหรือพับนิ้วลง ทีละนิ้วจนครบ หักข้อมือลงและลดมือมาไว้ข้างลำตัว ทำซ้ำเช่นเดิม โดยเปลี่ยนเป็นนั่งชันเข่าขวาและยื่นแขนขวา ทำสลับกันซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งท่าที่เก้า ท่าดำรงกายอายุยืน ท่าเตรียม ยืนกางขาเล็กน้อย พร้อมกับกำมือทั้งสองข้าง โดยให้ข้างซ้ายอยู่บนข้างขวา ประโยชน์ ทดสอบการทรงตัว บริหารเข่า ต้นขา และช่วยระบบขับถ่าย ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับย่อตัวลงช้าๆ กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับเขม่าท้อง ขมิบก้น ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับค่อยๆยืดตัวให้กลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งท่าที่สิบ ท่าแก้ไหล่ ขา และแก้เข่า ขา ท่าเตรียม ยืนก้าวขาข้างซ้ายเฉียงออกไปทางซ้าย มือข้างเดียวกันวางแนบหน้าขา มือขวาเท้าอยู่บนสะโพกในลักษณะคว่ำมือ สันมือดันสะโพก ปลายมือเฉียงไปทางด้านหลัง ประโยชน์ แก้ไหล่ ขา เอว ใช้บริหาร เอว อก ขา ไหล่ ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับค่อยๆย่อตัว ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปทางขาด้านซ้ายที่ก้าวออกไป ขณะย่อตัวค่อยๆบิดตัวให้หันหน้าไปทางด้านขวาช้าๆ โดยขาซ้ายจะย่อขาขวาจะตึง กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับกดเน้น ส้นมือที่เท้าอยู่บนสะโพก ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับค่อยๆเปลี่ยนกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำเช่นเดิม แต่เปลี่ยนเป็นก้าวขาข้างขวา ทำสลับกันซ้ายขวา นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สิบเอ็ด ท่าแก้โรคในอก จังหวะที่หนึ่ง ท่าเตรียม นอนหงาย ขาและลำตัวเหยียดตรง แขนทั้งสองข้างวางแนบลำตัว มือคว่ำลง ประโยชน์ แก้โรคในอก ทำให้ปอดแข็งแรง ท่าบริหาร สูดลมหายใจให้เข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยกแขนทั้งสองข้างไปวางไว้เหนือศีรษะ ในลักษณะเหยียดตรง ให้แขนแนบชิดใบหู กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับยกแขนกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง จังหวะที่สอง ท่าเตรียม ประสานมือทั้งสองข้างในลักษณะคว่ำมืออยู่บนหน้าท้อง ขาและลำตัวเหยียดตรง ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยกมือที่ประสานกันตัดให้ฝ่ามือหงาย แขนเหยียดตรง ค่อยๆยกมือขึ้นไปวางไว้เหนือศีรษะ ขาเหยียดตรง แขนทั้งสองข้างแนบชิดใบหู กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับลดมือที่ประสานกันวางบนหน้าผากในลักษณะหงายมือ สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับดัดเหยียดมือที่ประสานไปทางหน้าท้อง จนไหล่ตึง ยกคางขึ้น ขาเหยียดตรง ปลายเท้างุ้มลง ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับเปลี่ยนกลับมาเป็นท่าเดิม เริ่มต้นทำใหม่ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สิบสอง ท่าแก้ตะคริวมือตะคริวเท้า ท่าเตรียม ยืนแยกขาให้ปลายเท้าแบะออก ย่อตัวเล็กน้อย กางศอก คว่ำมือวางไว้ที่หน้าขาทั้งสองข้าง โดยหันสันมือออกด้านข้าง ประโยชน์ แก้ตะคริวมือและเท้า ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยกขาข้างซ้ายลอยขึ้นเหนือพื้น และต้านการกดของมือซ้ายโดยให้หลังตรง เข่างอ ปลายเท้ากระดกขึ้น กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับกดมือทั้งสองข้างเน้นนิ่ง ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับวางขาให้อยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำใหม่ แต่เปลี่ยนเป็นยกขาข้างขวา ทำซ้ำเช่นเดิมสลับซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สิบสาม ท่าแก้ตะโพกสลักเพชร และแก้ไหล่ตะโพกขัด ท่าเตรียม ยืนให้ขาทั้งสองข้างขนานกัน หรือเท้าชิดกัน มือทั้งสองจับที่คันขา ประโยชน์ แก้ตะโพกสลักเพชร และแก้ขาขัด ข้อควรระวัง ผู้ที่มีอาการปวดหลัง ปวดร้าว ชาลงไปตามขาควรหลีกเลี่ยงท่านี้ และขณะก้มลง ถ้ามือไม่สามารถแตะพื้นก็อย่าฝืน ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับใช้มือบีบนวดจากต้นขาไปจนถึงข้อเท้า จนสามารถก้มแตะหรือวางฝ่ามือลงที่พื้นได้ โดยขาทั้งสองข้างเหยียดตรง ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับบีบนวดจากข้อเท้า ย้อนกลับขึ้นมาจนถึงต้นขา แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ระยะเริ่มต้นอาจแยกขาให้มาก แล้วจึงขยับขาให้เลื่อนเข้ามาชิดกันทีละน้อย แต่ในละครั้งของการก้มแตะหรือฝ่ามือ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สิบสี่ ท่าแก้ลมเลือดในตามัว และแก้ลมอันรัดทั้งตัว ท่าเตรียม นอนคว่ำ ขาทั้งสองข้างเหยียดตรง ส้นเท้าชิดกัน มือทั้งสองข้างประสานกันวางบนพื้นในระดับคาง ประโยชน์ แก้ลมรัดทั้งตัว และแก้ลมเลือดในตามัว ข้อควรระวัง ผู้ที่มีอาการเวียนศีรษะ ปวดต้นคอ ควรหลีกเลี่ยงท่านี้ ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยกศีรษะขึ้นเต็มที่ งอขาทั้งสองข้างให้ปลายเท้างุ้มชี้มาทางส่วนหลังให้มากที่สุด ส่วนของมือหน้าท้องและหน้าขา ให้แนบพื้นเข่าชิดกัน กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับลดศีรษะและขาทั้งสองข้างกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สิบห้า ท่าแก้เมื่อยปลายมือปลายเท้า ท่าเตรียม นอนตะแคง เท้าสองข้างชิดกับลำตัวเหยียดตรง แขนข้างซ้ายเหยียดตรงขนานกับลำตัว มือคว่ำลงกับพื้น ศีรษะหนุนต้นแขนซ้าย แขนข้างขวาเหยียดตรง คว่ำมือลงแนบลำตัว ประโยชน์ แก้ปวดเมื่อยปลายมือและปลายเท้า ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยกศีรษะขึ้นให้มากที่สุดในลักษณะหน้าตรง และใช้มือข้างที่แนบลำตัวเลื่อนไปจับข้อเท้าข้างเดียวกับมือ เหนี่ยวข้อเท้าให้ยกขึ้นจนหัวเข่าแยกออกจากกัน โดยให้แขนตึงกั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับปล่อยมือที่จับข้อเท้าหรือปลายเท้าลงช้าๆ ลดศีรษะลง กลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำเช่นเดิม โดยพลิกตะแคงขวา ทำสลับกันซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง